สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่สิบเจ็ดจะเดือนเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้เป็นวันอังคารจ้าสำหรับนิเคอิวันจันทร์หุ้นปิดเนาะก่อนสิไปรับชมนิเคอิของวันที่สิบเจ็ดวันอังคารก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันที่สิบสาม วันศุกร์ที่ผ่านมาจะสำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจ้าวันจันทร์ปิดไป สำหรับนิเคอิของวันที่สิบสามรอบเช้าจะเด่นวิ่งรูดไปที่ ห้า สี่วิ่งรูดจ้าสำหรับรอบเช้ารอบบ่ายนี่คือหาชน เบิ่นบ่มาเลยเนาะ อ่ะชนหน่อยเราจะชนแค่ห้าห้า สำหรับ รอบเช้าจะพ้นเจ็ดศูนย์หนึ่งล่างหนึ่งเจ็ดโอ้โห สำหรับ รอบเช้านี่พลาดไปเราจะตัวประกบคู่ของเฮามีห้าเจ็ดสี่เจ็ดกะ ห้าเจ็ดสี่เจ็ดเนาะเขามีเขามาหนึ่งเจ็ดจ้ะ สำหรับรอบบ่ายหกห้าวิ่งรูดจากผลของรอบบ่ายบนคือ หนึ่งเจ็ดหกอ่าเจ็ดหกบอพลาดจะเข้าไปหกเจ็ดจะเน้นผิดตัว อ่าสำหรับตัวเน็ตก็ขอถูกขออภัยหลายๆเนาะจ้า บนจ้าเด่นหกวิ่งรูดหกมา สำหรับสองตัวล่างก็เปลี่ยนปากกาก่อนเดี๋ยวจะนิดหนึ่ง สำหรับสองตัวล่างจะหาหนึ่งโอ้โหหาหนึ่งจับคู่พลาดไปเนาะ ไอ้เจ้าโบนาจับเอาเลยเนาะจะเบิ้ลหาหาเห็นหาชนก็เลยเอากันเบิ้ลติดเบิ้ล จับหาหาซะเลยอืมน่าเสียดายเนาะจ้ะ รอบเช้ารอบบ่ายคือเอาหาหาบนาเอาหาหาเลยเนาะหาเด่นหาวิรุณหามาจะสำหรับรอบบ่ายสองตัวล่างจ้า จับคู่เสียดไปเนาะหาหกหาเจ็ดหาสามหาสองเข้ามาหาหนึ่งจ้ะ หาสายวิ่งสายลูดของเราก็ถือว่ามากันได้แบบเด้งๆเนาะจ้ะหานี่คือผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สิบสามวันศุกร์ที่ผ่านมาจากตามนี้เลยจ้ะแนวทางของเรามารอบบ่ายจากทั้งเจาะทั้งรูด มากันได้แบบ เด้งๆกันเลยทีเดียวสำหรับวันที่สิบเจ็ดมื้อนี้ตามกันต่อรุ่นกันต่อจากกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย แนวทางของห้าสีมาตามสูตรหรือบ่สีเดินดีให้หรือบ่อันนี้รอรุ่นไป ด้วยกันจ้าปิดไปวันเสาร์วันที่แถมวันจันทร์อีกมือหนึ่งเนาะสำหรับนิเคอิจากวันที่สิบสามมื้อนี้รุ่นกันต่อจ้าจากได้กับเบอร์ไว้เป็นแนวทางจากไอ้จอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ้าแนวทางมีเข่ามีรุดจะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าถ้ามักถ้าชอบก็จังคอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็คือ ปล่อยผ่านได้จ้า สำหรับรอบเช้าหาซีวิ่งรูดซ้ายวิ่งซ้ายรูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปด ห้าหนึ่งสำหรับหาหนึ่งนี่ตัวเดิมเลยเด้อเนี่ย เด่นสี่วิ่งรูดสี่ เจ็ด สี่ หก สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ คู่เด่นสี่ห้าจ้ะ สำหรับรอบบ่าย เก้าแปดวิ่งลูดจ้าเก้าจับคู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เด่นแปดวิ่งรูดแปดจ้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก ตามด้วยแปดเจ็ดจ้า สำหรับเก้าห้า รอบเช้ารอบบ่ายไอ้จอยจับใส่ รอบบ่ายใส่เด่นรอบเช้าจ้ะจะได้เก้าห้าอยู่ รอบบ่ายจ้ะแต่ว่ารอบเช้าเด่นหาเก้าบริจับใส่เด่นบ่ายก็เลยจะได้อยู่แค่เฉพาะ รอบ บ่ายเนาะแต่ว่าแปดหาคือมีเนาะจ้ะอ่ะถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จ้าสำหรับตัวประกบคู่นี่ ถือว่าตัดออกไปสองสามคู่อยู่มื้อนี้ สำหรับตัวเน้นจ้ารอบบ่ายวันนี้ขอเน้นไปที่ แปดห้า แปดศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก สี่ สี่หกสี่เจ็ด ห้าศูนย์ ห้าแปดละกันจ้ะ สำหรับแนวทางนิเคอิของเฮามื้อนี้ก็ตามนี่เลยจ้าเรียบร้อยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากไปพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจะแนวทางมีเขามีรูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้ขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆละกันเนาะจ้าขอให้มาเต็มๆทั้งเช้าละก็บ่ายจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า